สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมจะเอาเจ้าเพื่อนใหม่ของเรามาเล่นกับขบวนการ5
สวัสดีครับ
สีนะคะ
ใช่แล้
หลังจากที่คลิปที่แล้วเราบอกว่าจะเอาเจ้าสองคันนี้นะมาแบกดินกัน
ว ใช่
นี่และคราวนี้ไม่ธรรมดาเอามาเล่นกับเจ้าขบวนการ5 สีนะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย
นี่ก็จะมีแต่คันเก่าๆหน่อยนะ
ใช่มันนานแล้ว
ใช่
มาเล่นกันเลย
เล่นกันเลย
เดี๋ยวก็ไปตักคันนี้ก่อนนะครับ
อ้าว
ไปน้องแตงโมออกไปก่อน
ก็นึกว่าคันนั้นพี่แอมตัก เวลาตักน้ำเพื่อนอันนี้ก็จะจุ่มไปด้วยนะ
จุ่ม
จุ่มทราย
จุ่มยังไง
นี่ไง จุ่ม
จุ่มทราย
ทราย ปัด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 
พอแล้วอย่าแบกเยอะเดี๋ยวกระบะหัก Watermelon มาแล้ว เหมือนแตงโมเลยอะ
เมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอเค
โอเค
โอ้โสมมากเลย
สมมากเลยนะก็บอก มันนานแล้วนะก็ดูกระจกสิกระจกนาซาหายไปไหนอะ
คันนี้เป็นคัน กิ๊ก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 
โอ้ไวมากวุ้นวุ้นวุ้น
ปัดปัด
โอ้สีเหลือง สีเหมือนกล้วยเลย โอ้มิชลินหายตัว
ปัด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 
โอเค วุ้นวุ้น
ปัดปัด
มาแล้ว
คันนี้เป็น
น้องคนนี้มีหมวกด้วยนะใช่หมวกไหมคะน้องโก๊ะ
ใช่
โอ้
ลึกจังเลย
พอแล้วมั้งน้องโก๊ะเดี๋ยวกระบะพัง
บาย
ไป
นี่
มาแล้วรถสีเอฟเฟกต์ของเรา
ใช่
โอเค อะไรครับน้องโกะ
บางโคน
อุ้ยน้องโกะ
หักครับ
เสยตูดไปเลยเมื่อกี้
อันนี้บางโคนหัก
บางคนหัก แต่เมื่อกี้ตูดเกือบจะหักพันน้องโกะนะ
พี่แอมเปลี่ยนแมคโครหน่อย พี่แอมครับเปลี่ยนแมคโครหน่อยอันนี้มันเอาไอ้บุ้งกี้ผมไม่ได้
ครับ อ๋อโอเคเอาไปเลยสีส้ม อ้าว
คันนี้ก็ประตูหาย
อ้าว
มิชลินหาย
มีหมวกนะครับกันฝนนะ กันแดดด้วย
กันขี้ดิน
กันขี้ดินเหรอ <laughs> ขี้ดินนะก็บอก โอเคไป น้องสีขาวโอ้โหสีขาวจัวจะโดนดินแล้วเนี่ย
พี่แอม
อ้าว
เอาตะแกรงใส่ดู
ตะแกรงใส่ โอเค
โอเค
แบกเยอะๆต้องใส่ตะแกรง เขาเรียกตะแกรงเหรอครับน้องโกะ
ใช่
ใช่เหรอ <laughs> คำสุดท้ายแล้วเนาะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ย่าง โอเค
ไปเฮ้ยน้องโกะ มันยิ่งแต่อ่อนอยู่
<laughs> มันแบบปรึ๊ดเลยอ่ะ
เทเลยคันนี้สีชมพู สีชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Pink
ภาษาอังกฤษว่า pink แล้วก็เทไปแล้ว ต่อไป สีอะไรเอ่ย
สีเขียว
สีเขียว ภาษาอังกฤษว่า
Green
green โอเค ต่อไป สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่า
สีแดงภาษาอังกฤษว่า red
red โอเคถูกต้อง ต่อไป สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
ภาษาอังกฤษว่า yellow
โอเค yellow ต่อไป สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่า
ภาษาอังกฤษว่า
อะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
อะไรอะ
blue
Blue
blue ยังไม่หมดนะจ๊ะ โอ้ สีเอฟเฟกต์ ภาษาอังกฤษอะไรเนี่ย
โอ้โอ
เฮ้ยน้องโก๊ะน้องโก๊ะทำอะไรหลุดเหรอ
ตรงนี้
โอ้
โอ้โหน่าจะเป็นสีน้ำตาลนะพี่เอ็ม
โอ้สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า brown
Brown
brown ต่อไป โอ้สีขาว ถอยตูดมาเลย ปี๊ดปี๊ด สีขาวภาษาอังกฤษว่า <laughs> อะไรครับ
White
White ถูกต้อง very good อ้าวเอารถดันมาดันเลย สีเหลือง ภาษาอังกฤษว่า
Yellow yellow
Yellow yellow โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมขอตัวไปเล่นรถดัมต่อก่อนนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้ยกล้อเลยเหรอ